รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับ นี่อยู่กับผมบ๊อบบี้นะครับนะจัดไปฮะกับชาวแอสการ์ดนะครับมาทุนมัน หนึ่งพันหกร้อย ฮะมาจัดเซตให้ชาวแอสการ์ดผงาดกันหน่อยครับ bet สักอ่า bet ร้อยไปเลยดีกว่าเออไปคิดเยอะคิดแยะฮะ bet ร้อยไปเลยครับนะสวยๆใสๆใจสั่งมาอย่าได้หย่องปลากระป๋องกุ๊บครับของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นแล้ววายมาเต็มเยี่ยงดอกนี้คูณสามกระแทกมา สามพัน ก็มาดิโอ้โหดอกแรกมาก็ชื่นใจหวานเจี๊ยบเรียบด่วนเลยอะครับนะโอ้โหอย่าได้หยองปลากระป๋องกุ๊บกับก็มาสิจ้านะแจ๊ก็มาสิแจ๊นะจ้าดอกนี้ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดูฮะพี่ชาวแอดการ์ดกูอ้าปากหวอเลยแปรงฟันมั่งปะเนี่ย <laughs> แปรงฟันมั่งหรือเปล่าเนี่ยปฏิโถปฏิเถฮะไปกันต่อครับนะอย่าได้หยองปลากระป๋องกุ๊บกับขอให้มาขอให้มีขอให้ดีขอให้เด่นแบบเมื่อกี้นะสักแบบห้าหกตาติดติดไปเลยได้ไหม <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับนะรุยกันไปไหลกันปุยฮะของแบบนี้ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นแล้วมาแล้วตัวเคดอกนี้ยังไงครับไปกันต่อแบบพ่อรูปหล่อมีต้องกลัวเกรงใครฮะอ่าสวยๆใสๆใจสั่งมาไปดีไปดีเกมนี้หนอเกมนี้หนาจัดแบบเต็มตาเลยนะบอกเลยถ้าเกมนี้แม่งมาทีแม่งมาหนักมาจริงมาเต็มมากเลยนะเออของแท้เลยแล้วไม่ลองไม่รู้นะไปลองกันดูได้นะครับนะเปิดเทอร์โบด้วยนะเพื่อความรวดเร็วนะครับเพราะว่าเกมนี้มันอาจจะแบบว่าช้านิดนึงนะถ้าไม่เปิดเทอร์โบนะต้องเปิดเทอร์โบไปด้วยนะครับนะอ่ามามารุ้นกันต่อกับ bet ร้อยดีกว่านะครับมาดีครับมาแล้วดอกนี้ยังไงโอ้โห พี่เหรียญไม่มาแถวที่สามเมื่อกี้นะถ้าพี่เหรียญมาแถวที่สามนี่รู้เรื่องเลยนะปะโถอปติโถปฏิเถแล้วมาแล้วดอกนี้สี่สองศูนย์เวลาเมาเวลาเรายังไงกับพี่พี่เหรียญมาแก้ตัวดอกนี้ห้าหมื่นอู้ โอ้ โอ้จอด โอ้จอด โอ้จอดมันยอดมากเลยอ่ะเฮ้ยอ่ะชาวแอดการ์ดพังงาดอ่ะโอ้โหดูอาปากหวอเลยอ่ะชาวแอดการ์ดแบบว่ามีมีกินไปยันชาติหน้าเลยดอกนี้ครับ super mega ห้าหมื่นแปดพันสี่สองศูนย์เวลาเมาเวลาเราโอ้โห ชื่นใจหวานเจี๊ยบเลยว่ะชื่นใจหวานเจี๊ยบเลยว่ะชาวแอดการ์ดดอกนี้ฮะสุดจัดสุดจริงมีอิงมียายครับผมเออให้มันรู้กันไปดีว่าไผ่เป็นไผ่ฮะของแท้และแน่นอนนะ <laughs> ของแท้และแน่นอนโอ้โหทำไมหน้ากากไม่มาแถวที่หนึ่งฮะขออีกหน่อยขออีกหน่อยขออีกทีได้ไหมดอกเมื่อกี้ขออีกแบบหนึ่งทีโบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเลยแล้วไปแล้วพอใจชื่นใจหวานเจี๊ยบเรียบทองเลย <laughs> มาดิครับคูณสองกระแทกมาต่อแล้วยังไงออกมาดิครับสวยตามคูณหกตามมาดิสามเก้าศูนย์แล้วมาแล้ว scatter มาดิ scatter จะมาไหมอีกสองตัวเท่านั้น scatter scatter scat โอ้โห มาให้เสี่ยวและเลี้ยวล่าง <laughs> มาให้เสี่ยวและเลี้ยวล่าง ดูว่าทำมาแต่ก็ super mega เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า โอ้โห ผมว่าผมไปถอนยอดนี้ดีกว่าครับ ไปแล้วนะกำไร หกหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบ ฮะ สวยๆนะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย